สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็เอาเครื่องดูดฝุ่นราคาถูกนะครับ แบบไม่มีถุงเขียนไว้เลยนะครับว่า bagless vacuum ก็อาศัยการเก็บขยะในโถแก้วตรงนี้นะครับ ไม่ใช่แก้วนะครับ เป็นโถใสที่เป็นพลาสติก มีความจุอยู่ที่ สองจุดห้า ลิตร ตัวยี่ห้อ Enko เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสินค้าหลากหลายที่ใช้ในครัวเรือนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าที่ชื่อว่า Kmart ที่กระจายไปตามประเทศออสเตรเลียสำหรับตัวนี้แล้วนะครับ มันจะมีพลังอยู่ที่ สองพัน วัตต์นะครับ ก็เป็นขนาดที่ไม่แพงนัก ตัววัตต์มันก็เลยน้อยไปหน่อย แต่ก็ใช้ในครัวเรือนง่ายๆได้ แต่ต้องอาศัยวิธีการทำความสะอาดตัวนี้บ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันไม่มีถุง สำหรับกล่องด้านนี้นะครับ ก็บอกคุณสมบัติพื้นฐานของเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าที่อยู่ข้างในกล่องนี้กัน เปิดเทปออกมาเลย เปิดออกมาแล้วมาดูข้างในกล่อง ข้างในกล่องก็จะมีสายนะครับ สายเชื่อมต่อไปยังหัวดูดนะครับ สายเชื่อมต่อไปยังหัวดูด อ่า ก็เป็นที่ อันนี้ก็เป็นที่ปกป้องนะครับ ตัวเครื่องดูดฝุ่น มีหัวดูดแบบต่างๆ มีหนึ่งหัวสองมีสองหัวอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีที่จับนะครับ สามารถยืดหดได้ตัวนี้ นี่คือ ตัวเครื่องดูดฝุ่น แล้วครับในกล่องไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้ อ่านะครับ ขนาดก็เล็กกระทัดรัดจับสะดวกสบายนะครับ ก็ประมาณนี้ ฝั่งนี้นะครับก็คือสวิตช์เปิดปิดตรงนี้ก็เป็นที่ดึงสายเวลาเราดึงสายออกไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กดหนึ่งครั้งมันก็จะดึงสายกลับมา อันนี้ก็เป็นตัวกรองนะครับที่อยู่ข้างหลัง ตัวนี้ก็หมั่นทำความสะอาดหน่อยนิดนึงก็ดี ที่ด้ามจับตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่ด้วยกันสองจุดก็คือจุดนี้กับจุดนี้สำหรับจุดนี้นะครับ เราก็จะใช้นิ้วกดลงไป แล้วก็ดึงโถตัวนี้ขึ้นมา ที่โถจัดเก็บฝุ่นนะครับ มันจะมีช่องลมอยู่สองช่อง อันนี้คือช่องขาเข้าจะเอาฝุ่นหรือขยะต่างๆ เข้ามาเก็บในที่โถตัวนี้ อันนี้ก็คือช่องลมออกออกมาทางที่ตรงนี้นะครับ ช่องลมออก อันนี้เป็นลมออก อันนี้เป็นลมเข้า และด้านนี้ก็มีบอกด้วยนะครับว่าฝุ่นหรือขยะควรจะอยู่ประมาณนี้นะครับ คือแม็กซิมัมแล้วนะครับ ควรให้เต็มประมาณนี้ แล้วก็เราเอาขยะไปเท เวลาไปเทนะครับ มันก็จะมีที่ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มที่ล็อกตรงนี้แค่ดันมันลงไป แล้วก็แค่นี้ครับผม แล้วก็เทขยะนะครับ แล้วก็หมั่นทำความสะอาดช่องตรงนี้ด้วย เพราะว่ามันเป็นเครื่องดูดฝุ่นไม่มีถุงนะครับ ทำความสะอาดบ่อยๆ มันจะใช้กับเราไปนานๆ เพราะว่ามันราคาถูก ส่วนฝั่งนี้ตัวนี้เป็นบานพับของฝาตัวนี้นะครับ ฝาปิดพวกฝุ่นขยะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่ล็อกอีกที่หนึ่งนะครับ เวลาเราจะทำความสะอาดตัวกรองนะครับ ขาออกนี่ครับ ตัวกล้องขาออก อันนี้คือขาออก มันจะมีลมออกมาทาง รูพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวกรองเราสามารถ ทำความสะอาดด้วยน้ำนะครับ ได้เป็นตัวกรองสองชั้นด้วยกัน นี่ครับ อันนี้เป็นฟองน้ำนะครับ ตัวสีดำๆที่เป็นฟองน้ำ ก็มันทำความสะอาดด้วย เพราะว่ามันเป็นเครื่องดูดฝุ่นราคาประหยัด มาดูส่วนที่เป็นโครงสร้างตัวฐานบ้านนะครับ อันนี้ก็คือเราเอาสาย มาต่อตรงนี้ ลมก็จะเข้าตรงนี้ ก็ออกมาฝั่งนี้ เพื่อเข้ามาที่โถตรงนี้นะครับ ส่วนลมก็จะออกจากโถตรงนี้นะครับ เข้ามาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาออกที่ จุดตรงนี้สำหรับหัวดูดก็มีมาให้สามแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบขนาดเล็กนะครับ ไปดูดไปตามช่องต่างๆ ก็จะมีแปรงมาให้ด้วยนะครับ มีแปรงเป็นแปรงขนแปรงตรงนี้นะครับ ให้ขูดแล้วก็ทำการทำความสะอาดช่องต่างๆ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ส่วนตัวดูดหลักนะครับ มันก็จะมีตัวนี้ไว้ที่ปรับเป็นขนแปรงเผื่อต้องทำความสะอาดพรมแล้วต้องไปไปขูดนะครับ พื้นผิวบางแห่งที่มันทำความสะอาดยากหน่อยนะครับ ก็ต้องมีแปรงตัวนี้ด้วย ลักษณะของหัวดูดหลักก็ประมาณนี้ มีที่เอาเท้าเหยียบหรือใช้มือกดก็ได้ตรงนี้สวิตช์ที่จะดึงแปรงขนตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันเป็นแปรง กดลงไป ส่วนด้ามต่อตัวนี้นะครับตัวนี้มีมาให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะล็อกถุง อันนี้ก็สามารถขยายความยาว ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกแค่ดันไปนะครับ ดันตัวล็อกไปข้างหน้า แล้วก็ปรับความยาวได้ตามต้องการ แล้วก็เลือกหัวนะครับ หัวที่จะใช้ในการดูดนะก็มาเสียบที่ตรงนี้ เดี๋ยวปรับนิดนึงนะครับ เปลี่ยนหัวดูดได้ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆ ที่เราจะใช้ในการดูด นะครับ หัวดูดตัวหลักแล้วก็ เสียบที่ตรงนี้ สำหรับที่หัวหลักนะครับ มันจะมีที่ล็อกติดกับตัวเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอามาเสียบที่ตรงนี้ เพื่อจัดเก็บเครื่องดูดฝุ่นของเรานะครับ เสียบที่ตรงจุดล็อกตรงนี้นะครับ เสียบลงไปได้เลย มันก็สามารถจัดเก็บให้เป็นระเบียบมากขึ้น สำหรับสายท่อลมที่เป็นแบบยืดหยุ่นนะครับ มันจะมีสองหัว อีกหัวหนึ่งก็จะมีตัวล็อกนะครับ เพื่อไปเสียบเข้ากับเครื่องตัวดูดฝุ่น เวลาเราเชื่อมต่อสายนี้กับตัวเครื่องดูดฝุ่นไม่ยากเลยนะครับ ก็มันมีที่ล็อกสองด้านก็กดที่นึงมุมไหนก็ได้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศาตามสบายเลย จากนั้นก็ยัดสายนี้เข้าไปให้มันได้ล็อกแล้วก็เสร็จแล้วครับ สำหรับด้ามจับตรงนี้นะครับ มันสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน แล้วก็จะมีช่องลมอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาดูดฝุ่นบางที่ลมมันแรงเกินไปนะครับ เราก็จะสามารถเปิดให้เกิดลมออกตรงนี้นะครับ ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ สมมุติว่าเราไปดูดส่วนที่มันเป็นผ้านะครับ ถ้าลมแรงเกินไปมันจะดูดผ้าเข้ามาในตัวเครื่องดูดฝุ่นด้วย ดังนั้นเราก็เปิดรูนะครับ ให้ลมมันอ่อนลง พูดง่ายๆคือตัวปรับระดับของความแรงของลมนั่นเองนะครับ ก็เลื่อนตามขึ้นอยู่กับพื้นผิวที่เราไปดูด จากนั้นเราก็เชื่อมต่อกับตัวที่เป็นท่อลมอ่อนกับตัวที่เป็นท่อที่เป็นโลหะ เข้ากันง่ายๆแบบนี้ครับ สวมเข้าสวมออกได้ง่ายเลย เราสามารถเอาหัวดูดอื่นนะครับ มาเสียบที่ท่ออ่อนนี้ได้เลยนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นผมจะไปดูดรถยนต์ผมเนี่ยนะครับ ไปไหนรถยนต์ผมต้องใช้ส่วนที่เป็นท่ออ่อนนะครับ มันจะเข้าไปในรถได้ก็ใช้วิธีการดูดประมาณนี้ เอาหัวดูดอื่นมาใส่ที่ท่ออ่อนได้เลยนะครับ เห็นไหมก็ใช้ได้เหมือนกัน หัวนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ ปกติแล้วนะครับ ผมเป็นผู้ชายผมก็จะ ถือประมาณนี้ เพราะว่า ผมแบกได้ไม่วางไว้ที่พื้นนะครับ เพราะว่ามันจะเดินกับผมไปได้สะดวกสะดวกสบาย ไปเลยนะครับ ทำงานก่อน ก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องดูดฝุ่นราคาประหยัดของทาง Kmart หรือยี่ห้อ anko นะครับ ก็ประมาณนี้เราขอไปทำความสะอาดก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ